สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตหกล้อนะครับ เด็กกาเฮานะครับ เก็บงานให้100%แล้วนะครับคันนี้ สีหัวขัดให้ไหม งามอองตองเลยนะครับสำหรับสีหัวนะครับ นี่ โอ้หย่อนเสียงนะครับผม สีหัวนะครับสีกระบายเฮ็ดให้ไหมนะครับ สีกระบายเฮ็ดให้ไหม นี่เขาก็คัดสีออกนะครับ คัดสีออก จากที่เป็นคราบเหลืองๆนะครับมันก็สีขาวจั่วขึ้นนะครับ สีหัวบ่ได้เฮ็ดนะครับสีหัวบ่ได้เฮ็ดนะครับ ใส่ฝาขอบกระจกให้นะครับ เก็บงานก็เปลี่ยนฝากระโปรงหนาไหมนะครับ เป็นแบบเล็กนะครับ สีกันชนกับพ่นให้ไหมนะครับ นี่ฝาขอบทางนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟกันชนนะครับ ส่วนของหัวมันก็สีมีตำหนิอยู่ตรงเห็นไหมครับชายบนนะครับ สีมีห้อยสีโปแตกแน่นะครับ สีปูมันอยากแห้งแน่นะครับชายบน ตำหนิของหัวนะครับผม ตำหนิของหัว คือสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิมอยู่นะครับ ก็สีมีการเก็บงานปูมาตั้งแต่ ต่อมาแล้วนะครับรถ สำหรับ คันนี้ <coughs> เอา เบิ่งภายในนะครับ ภายใน คัดแว็กออกแล้วก็เหลี่ยมม่องนะครับผม นี่ก็สิมีห้อยสีหลอกออกแน่นะครับ แต่ก็ ถือว่าครบนะครับถือว่าครบอยู่นะครับสำหรับแผงประตู สำหรับพื้นนะครับ พื้นตัวนี้ก็บ่มีพรมนะครับผมแกะออกนะครับพื้นนี่ว่าบ่มีผุนะครับ เดี๋ยวผมสีได้เอาไอ้ พรมมาใส่ให้นะครับผม ตัดพรมมาใส่ให้สองฝั่งเลยนะครับ สำหรับเบาะก็เป็นเบาะถุงลมนะครับตัวนี้เป็นเบาะถุงลม เวลาขับก็ยุบยับยุบยับนะครับ ด้านใน ถ่ายแบบละเอียดนะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งชมเด่นกันไปนะครับ การเก็บงานของรถคันนี้ สำหรับหน้าปัดเลื่อนไม้ใส่ได้หมดสุยางแล้วนะครับผม ไม่ความเร็วนะครับ ไม่วัดรอบเกียร์ลม เกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมันนะครับแอร์นะครับ ลูกเล่นค่อนข้างที่สิหลายอยู่นะครับรถคันนี้ ก็เก็บงานไปก็หลายเติบนะครับ สำหรับรถ ภายในก็ ไฟนี่ก็ออกนะครับผม ไฟในเก๋งออกนะครับ เปิดได้สองหมองนะครับเปิดนี่ก็ได้นี่นะครับเปิดนี่ก็สิมีไฟออกนี่นะครับเห็นปะ ลูกเล่นของเขานะครับ สำหรับ เครื่อง เล่นซีดีนะครับ เครื่องเล่นซีดีเดี๋ยว สั่งมาแล้วนะครับกับวิทยุกับลำโพงนะครับเดี๋ยวสิเอามาใส่ให้นะครับ คอยเห็ดไปนะครับ นี่เบิ้งนะครับ นี่ ปัดรอบกับไล่เช็คให้ไหมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เข็มไม้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเลขไม้ล่าสุดอยู่ที่470,000นะครับ 3,000 โลนะครับ เบิ้ง พับกระจกนะครับผม แวบ นี่กระจกสามารถพับเขาได้นะครับ เป็นหัวนอกนะครับรถเป็นหัวนอกนะครับ หัวนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นดึงดับนะครับผม เป็นดึงดับมาตั้งแต่น้ำจากของเพิ่นนะครับดึงดับตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ที่บ่ได้เป็นดับสวิตช์ด้วยครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ คือมาแบบนี้นะครับไอ้มอเตอร์ดึงดับน่าจะเสียนะครับ แต่ก็บ่ใช่ปัญหานะครับ มันก็ดับตรงนี้ได้เขาก็ดับกุญแจปกตินะครับ จะเป็นปุ่มหยังหลายค่อนข้างที่สิหลายอยู่นะครับรถคันนี้ กระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ต้องเปิดสวิตช์ก่อน นี่นะครับ นี่ เอาเปิดฝากระโปรงหน้าให้เบิ้งนะครับ เบิ้งชมกันเล่นกันไปก่อนนะครับนี่ว่าสื่อว่าหาบ่ว่ากันนะครับ ประตูก็ แต่งให้ไหมกึบกับกึบกับเลยครับสนิทดีนะครับ สำหรับประตู สำหรับกระโปรงหน้านะครับ นี่ ตรงนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ของเดิมมันเป็นไอ้ นั่นนะครับพูนว่างอยู่ ของเดิมมันเป็นไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์แล้วหูตรงนี้มันขาดนะครับ หูตรงนี้มันขาดผมกะ สั่งเปลี่ยนใหม่เลย สั่งใหม่มาใส่ให้เลยครับเป็นเหล็กที่ดีกว่านะครับตัวนี้ ที่ทนกว่านะครับ แผงหน้ากะโอ้นะครับ เดิมอยู่นะครับผม บ่มีห้อย ส้นมานะครับทางหน้าสำหรับแผงหน้านะครับ สำหรับเดกานะครับ ราคาก็อยู่ที่470,000 บาทนะครับ สามารถคุยต่อรองกันได้นะครับสำหรับ เจ้าเดกานะครับ ยางนานี่เต็มเลยนะครับผมเป็นกระทาแม็กนะครับ ยางเต็มนะครับ เป็นขอบ17นะครับยางเก่าจุด5นะครับกระเทียบเท่ากับ825นะครับ บางฝุ่นบางโคนสั่งให้ไหมใส่ให้ไหมนะครับนี่มากับบ่มีนะครับ เก็บงานไปหลายนะครับ ตำนี้ก็มีแค่สีปูนี่ครับห้อยมันแหงแน่ ฟังเดียวนะครับมีแค่มองเดียวนะครับ ส่วนกระบะกะขัดสี พ่นสีให้ไหมนะครับ เป็นกระบะพื้นเล็กนะครับ มีร่องน้ำยางพาราให้น้ำนะครับนี่ เปิดตัวมาเห็ดเป็นรถแลนยางพารานะครับที่แหลกนะครับ ตาแหลกๆนะครับ กระบะนี่ฝาข้างเดิมนะครับนี่บ่มีผุนะครับ เบิ่งเลยนะครับสวยงามนะครับอาจสิมีริ้วรอย หมองห้อยตัดไอ้ร่องยางทั้งนอกออกนะครับร่องน้ำยางตรงนี้ พี่น้องหลายคน ย่านว่ามันผุนะครับมันบ่ผุนะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็รักษาดีอยู่นะครับรถ แล้วก็เพิ่นก็เศร้า ทุกขี่ยางแล้วนะครับเพิ่นก็มาเฮ็ด เป็นลานมันนะครับตอนแถวมา นี่เบิ่งคัสซี่ได้เลย เบิ่งคัสซี่นะครับ คัสซี่งามนะครับผม นี่ พื้น เหล็ก ตรงเหล็กข้านเหล็กนะครับ บ่มีหัวสอดผุนะครับ นี่เฮากับพ่นสีให้ไหมนะครับ ให้มันดูดีแหละครับผมอาจสิมีห้อยสี หลอกสีหยังแน่นะครับผม ทอนี่ก็ใส่ให้ไหมนะครับ พักเลดนะครับเอาเป็นแบบโล่งนะครับแต่ว่าสีบ่เสียงดังนะครับบ่เป็นเสียงดัง แล่นออกดีกว่าเก่านะครับพุ่งดีกว่าเก่า ของเก่ามันกะตันนี่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ ของเก่ามันตันเลยนะครับ เห็นไหมครับ มองไปบ่ทะลุนี่ครับนี่ มันเป็นผักทางในนะครับ เขาเมา เกาะหลายนะครับเฮ็ดให้รถอืดนะครับ นี่ใส่นี่มาใหม่ก็ จวกจวกเลยนะครับ แล้วทอนี่ก็กับผักนี่ก็4,000แล้วนะครับใส่มาให้ นี่มันขัดซี่นะครับ ยางนะครับ ยางหลัง ถือว่า ใส่ได้อีกดวนอยู่นะครับผมยังดอกเหลืออยู่นะครับ สับนงสับในนะครับ เบิ่งได้เลยครับบ่มีผุนะครับสำหรับรถท่านนี้ <coughs> บังฝุ่นไทย บังฝุ่นไทยนะครับ รถคันนี้เป็นคัดซี่ต่อไปด้วยครับที่บอกก้อยก่อนนะครับผม แจ้งพี่น้องไว้ก่อน เดิมน่าจะเป็น6 เมตรนะครับ นี่ห้อยเป็นต่อนะครับนี่ ต่อเป็นปากฉลามมานี่นะครับ ปากฉลามมานี่ กะ ต่อมาตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับรถเป็นรถต่อ คัสซี่มันอาจสิยาวบ่ถึง7 เมตร 20นะครับ แต่เพิ่นก็เฮ็ด เลื่อนล้ออิหยัง เฮ็ดถูกต้องหมดแล้วนะครับผมถูกต้อง เขียนวงเขียนแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคนกะ พะวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องคัสซี่นะครับ บ่มีทางว่ามันสิหักได้อีกนะครับมองนี้ เพียงแต่ว่ามันเป็นห้อยเห็นบ่ครับห้อยเป็นเห็ดปากฉลามจังซี่นะครับ ต่อนะครับ ตั้งแต่คัสซี่เทียมมันก็ ดึงกันอยู่แพงแล้วนะครับเป็นซับในอีกนะครับนี่เห็นบ่ มันสิมีซับในอีก ซับไปทั้งในอีกนะครับ บ่มีทางว่ามันสิหักนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับแจ้งพี่น้องนะครับ เป็นคัสซี่ต่อ ตะเกามันสีมาสุดประมาณนี้นะครับ ประมาณ6 เมตรตัวนี้ รถสิอยู่ประมาณ6 เมตรแล้ววันนี้ ช่วงปลายมันสิเป็นหู้เนาะครับมันสิเป็นหู้แบบนี้นะครับ รถ6 เมตรบัดนี้ มันติดต่อซื้อนี้ว่าได้นะครับตรงยับมาตัดซื้อนี้ ต่อเอาไป ไม่มาต่อนะครับ เอา แข็งแรงคือเก่านะครับรถถ้ารถผมกับต่อนะครับนั่นขั้นนั้นกับต่อ เดี๋ยวผมอยู่พาไปเบิ้ง นะครับ แหงเห็ดบ่ทอขั้นนี้ซ้ำนะครับ ส่วนของไฟถ่ายนะครับเปลี่ยนให้ไหมนะครับ ระบบไฟออกนะครับออกทุกจุดเลย นี่ เบิ่งฟังนี่นะครับ คือกันนะครับผม ต่อซื้อนี่นะครับ สีเห็นห้อยอยู่นะครับผม สำหรับต่อแล้วก็ซับในเห็นวะ ซับก็ <coughs> ห้องซับไว้ทั้งในอีกนะครับ <coughs> สำหรับยางนะครับ <coughs> ยาง ดีเลยฟังนี่7 เมตร 20นะครับ <coughs> สำหรับคันนี้ เลื่อนช่วงล้อเขียนวงเขียนแบบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> เป็นเผากลาง3ท่อนนะครับถ้ารถเง่าสิเป็นเผากลาง3ท่อน3ช่วงนะครับ กลาง3ท่อนถังน้ำมันไงนะครับ ถังน้ำมันไง ชึบ นะครับ โอ้ฟืน งามนะครับบ่มีผุนะครับผม อยากให้มาเบิ่งด้วยครับผม เกียร์คือกะโอเคแห้งดีนะครับผม เครื่องก็ถือว่าแห้งดีอยู่นะครับผมก็เก็บ ไอ้ตรงมันหัวซึมออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวดีท้ายยกหัวให้เบิ่ง อีกจัก คลิปกันแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เครื่องแห้งกิ๊บนะครับ เครื่อง แตะกอนมันสิมีซึมอยู่ใต้ท้ายนะครับผมก็เปิดฝาว่าวออกแล้วก็เอากาว อัดเข้าไปให้ไหมนะครับผม นี่ สำหรับเครื่องแห้งดีนะครับผม นี่ยางหน้า แหนบก็จัดให้ไหมนะครับ นี่ตัวนี้ได้เปลี่ยนไหมตัวหนึ่งฝั่งนี้นะครับแหนบ ก็เปลี่ยน ตรงเตียงตัวนี้ไหมนะครับ นี่ ก็ถอดแหนบออกนะครับ สอดแหนบออกข้างละ2ตัวนะครับ พื้นบ่มีผุนะครับพื้น อาจจะมีไอ้ยางผ่ากันความร้อนมันหลุดแน่จักหน่อยหนึงนะครับ ฝั่งนั้น ตอนนั้นก็บ่มีหยังเครื่องแห้งกิ๊บนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ นี่ ไฟหลังคาหัวเก๋ง ครบนะครับต่อเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ่งเครื่องฟังนี่ นี่เห็นไหมครับผม มันนี่ซึมอยู่ตรงแถวๆนี่นะครับตรงท้ายนี่นะครับ แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รถบ่เคยเห็นเครื่องนะครับ ฟังเสียงเบิ่งกะหูได้นะครับผม เป็นเครื่องนอกเลย 6HH นะครับผม210แรงนะครับ นี่ กระปุก power นะครับ ชึบชึบชึบนี่ เบิ่งอย่างเลยนะครับโอ้ย <laughs> อันนี้ข้างนี้ก็เฮ็ดเปลี่ยนตรงเตงมาให้นะครับแหนบจัดให้ไหม เอา เดี๋ยวฟังเสียง ยาวจักหน่อยนะครับคลิปนี้ <laughs> เอา ยังระบาด อันนี้มันขาดนะครับนี่ถอดออกเลย ถอดทิมมอไซค์ อุ่นอยู่น้ำกันหนวดกับฟ้ากระโปรงหนามันนี่ไอ้เบิ้งฟ้ากระโปรงหนาเก้าเลยนี่ นี่นะครับนี่ โมเมนว่าต่ำมากเปลี่ยนนะครับผม มันหักนะครับนี่ ตัวยึดฟังนะมันหักนะครับ มันเป็นไฟเบอร์อันเก่ามัน ก็เลยเปลี่ยนที่ไปที่มานะครับที่เปลี่ยนนะครับ ตามธรรมดารถมือสองนะครับผม สตาร์ทฟังเสียงเครื่อง นี่ เดินเนียมๆเลย ขาวจั๊วะนะครับไม่วัด ก็ไม่ใหญ่นะครับผม เปิดยากๆนะครับตัวนี้ เบิ่งตรงนี้เอากันแล้วกันนะครับผม น้ำมันเคียงเปลี่ยนให้ไหมแล้วนะครับ สำหรับรถคันนี้ ระบบน้ำนะครับต้องมีดันนะครับ เป็นระบบดึงดับนะครับตัวนี้นะครับ อ๋อ ว่ามันละเอียดคัก นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ พี่น้อง อยากเบิ่งมองได้อีกนะครับ ทำนี้หัวกับนี่แหละครับผมที่บอกนะครับมีห้อยมันสีโปนะครับ สีโปมัน แตก นะครับนี่ นอกกันก็มีหยังนะครับ ถือว่าสวยงามเลยรถบัสนี้คัดสีออกคัดสีไข่ออกนะครับ สีกับบ้าคือนี่ไหม นี่เบื้องพื้นเลยครับผม พื้นสร้างกับการนิฐานเห็ดเป็น เอียงบุนี่ <laughs> ไล่เอียงบุนี่ครับนี่ ไล่คือน้ำทะเลถึงเป็นอย่าง แต่ว่าฟ้าขางดีเลยครับ นี่ เปิดฟ้าขางได้นะครับแล้วก็เสาก็เปิดได้นะครับเห็ดเป็นเดล็อกให้นะครับเห็ดเป็นเดล็อกง่ามยกขึ้นยกลงนะครับ นี่ เอา400,000นะครับ70,000 บาท 470,000 บาทต่อรองนะครับผม เบอร์โทร 0983816880 นะครับรถอยู่ที่มหาสารคามนะครับ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนนะครับภาษีบ่ขาดนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับผม เอา หรือว่าอยากได้เพิ่มเติมแบบใดกะมาเบิงมาสั่งจองกันได้นะครับสำหรับรถคันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปสำนี้นะครับผมฝากกดติดตามนำกันแล้วกันนะครับ